โอเคผมก็วันนี้นะเดี๋ยวเป็น จะมารีวิวคอมอีกแล้วนะไม่ใช่รีวิวคอมอีกแล้วรีวิวคอมนะ นี่ก็จะเป็น EP แรกก็แล้วกันเพราะว่าผมจะอัพคลิปอัพคอมไปเรื่อยๆนะเผื่อมีเงินนะ ถ้ามีเงินก็อัพนะ ครับผมก็ โอเคครับผมนี่ก็ผมไปลง Windows มาแล้วนะถ้าใครซื้อร้านตามผมผมจะทิ้งลิงก์ด้านล่างแล้วนะ ก็ต้องไปลง Windows ใหม่นะผมก็เพิ่งไปลง Windows มาก็ซัดเป็น Windows 10 เลยอ่ะสเปคแค่เนี้ยสเปคแค่ไหนคุณก็ไปดูเองเลยนะว่าจะกระโปงกะลาแค่ไหน ก็งบแค่นี้นะก็แบบมันก็อะไรมากอ่ะ ก็พอเล่นเกมถูๆไทยได้ครับผมโอเคผมก็ ไปดูกันเลยนะว่าจะเป็นสเปคอะไรโอเคผมก็อัพ Windows มาแล้วก็เบอร์เกินโอเคผมไปดูกันเลย โอเคของก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม Windows 10 เลยอ่ะ นี่นะก็เดี๋ยวผมจะรีอินเสิร์ตท้ายคลิปกันแล้วกัน โอเค คอมก็จะเป็นประมาณนี้นะผมเดี๋ยวผมก็จะไปดูสเปคกันเลย ดูยังไงวะกูก็ลืมแล้วไอ้เหี้ยโอเคผมก็มาดูสเปคกันเลยนะว่าจะเป็นยังไง เนี่ยผมก็เพิ่งโหลดอันนี้มานะ อ่ะ อันนี้ถ้าแบบ มันจะยังไงวะมันจะกากหน่อยนะก็สเปคมันกากอยู่แล้ว <laughs> โอเคผม นะมันก็จะช้าหน่วงๆนิดนึงนะก็ไม่เป็นไร ก็ดูสเปคกันก่อนนะแล้วก็ผมจะบอกปัญหาด้วยมันมีปัญหาอะไรบ้าง นะ เนี่ยสเปคเป็น Core i3 เห็นไหม Core i3 Gen 3เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ประมาณนี้แรม4นะผม อีกปีหน้าค่อยอัพเป็นแรม8ก็แล้วกันแรม16เลยตั้งปีนึง โอเคก็เป็นประมาณนี้นะ แล้วไม่ใช่ทีการ์ดจอเป็นการ์ดจอ1กิกนะครับผมเป็น AMD ใช่ป่ะจำไม่ได้วะ อะไรวะ ไม่ใช่ AMD ดิ อะไรวะก็ลืมแล้วโอ้ไม่เป็นไร ก็ เนี่ยผมก็โหลดแอปนี้มาอยู่นะ มันชื่อว่าแอป Player ที่แบบ MSI จับมือกับ อะไรวะ BlueStack อ่ะก็มีพี่คนหนึ่งแนะนำมานะโอเค ก็ โอเคเลยปัญหาหลักๆที่ผมซื้อร้านนี้นะ ทุกอย่างก็ถือว่าใช้ได้ ก็ หนึ่งเลยผม อันนี้ไม่รู้ว่าจะ เอาพลานก่อนดีกว่า หนึ่งเลยครับผม ก็ อาจจะมีของอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะ เพราะว่า มันเป็นมือสองนะครับผม แล้วก็ไม่ได้หวังอะไรมาก หวังแค่แรมแล้วก็ CPU นี่ทำงานก็พอแล้ว แล้วก็มีการ์ดจอครับผมแล้วก็อะไรทำงาน อันนี้คำทำงานแบบ ครบหมดเลยนะ แค่อย่างเดียวผมที่มันแบบเกิดประสบปัญหาก็คือ SSD นะ อันนี้ถ้าผมขอพี่ได้ก็จะดีมากๆ <laughs> โอเคผมไอตัวนี้นะSSD นะผมเนี่ยเป็นตัวเนี้ย SSD ช่างเขาบอกว่าอันนี้ไม่รู้ว่ามันนานหรือยังนะ น่าจะนานแล้วเขาว่า ผมลง Windows ก็แบบมันลงยากอะไรประมาณเนี้ยก็น่าจะเป็นเพราะตัวนี้นะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้ามันเป็น มันเป็นตลอดแล้วแหละมันขึ้นบอกว่าเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูจอดำแบบเนี้ย ใช่ต้องลืม Windows แต่ผมลงมาแล้ว แล้วก็เข้าได้นะ แต่พี่เขาว่า ไอ้นั่นแหละมันไม่อ่านนะฮาร์ดดิสก์เนี่ยฮาร์ดดิสก์ SSD นะมันก็ไม่เหมือนกันหรอกแต่ว่ามันก็เป็นประเภทเดียวกันอ่ะ ก็โอเคผม คลิปนี้คงไม่มีอะไรมากแล้วแค่รีวิวคอม ถ้าถามว่าเล่นเกมอะไรลื่นไหม หนึ่งเลยครับผม PB ผมไปลองมาเล่นละลื่นลื่น ลื่นมากแบบเหมือนในร้านเกมอะลื่นลื่นลื่นจริง ผมลองไปเล่นดูแล้วนะ อันนี้ผมก็ลบไปแล้วนะ เพราะว่าผมจะโหลด Free Fire มานะ โอเคผม จอนี่ไม่ใช่เป็นจอแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ ไม่ใช่สี่เหลี่ยมแบบ17 นิ้วแบบนี้นะ ที่จริงแล้วเขาจะส่งเป็น19 นิ้วนะ แต่ว่ามันแตก เนี่ยไอตัวเนี้ย Acer ใครที่อยากจะรู้ว่าทำไมมันถึงแตกก็สามารถไปดูได้ ลิงก์ใต้คลิปนี้นะเป็นแบบ ไม่รู้อ่ะผมอัดเกือบ10 วันได้10 วันได้มั้งจำไม่ได้ โอเคนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะผม ก็มันถามว่ามันดีไหมผมก็ถือว่า ดีนะ ดีนะเห็นงบประมาณเนี้ย มันก็ไม่ได้ดีมากเกินไปอ่ะ มันก็มีอะไรเสียบ้างอะไรประมาณนี้เป็นมือสองนะไม่ใช่มือหนึ่ง มือหนึ่งก็จะแพงอยู่นะ ก็ทำใจได้นะครับผม ผมก็จะเปลี่ยนแค่ SSD น่าจะเล่นได้แล้ว แล้วก็จอนะผม จอประมาณนี้โอเคครับผม ก็เขาจะแถมอะไรมาบ้างนะ แถมคีย์บอร์ดกับอันนี้เขาเมาส์ไม่ได้แถมมานะ เนี่ยเมาส์ตัวนี้เขาแถมมาแล้วก็คีย์บอร์ดตัวนี้ นี่นะ แล้วก็มีแรม4 จิกครับผมประมาณนี้ แล้วก็มีสามารถปรับสีได้นะเนี่ย ปุ่มตรงนี้แหละ ก็ปรับไปเรื่อยๆนะ ก็จะเป็นสีรุ่งแบบผมเท่ๆสวยๆเลย โอเค โอ้โหโปรแกรมเริ่มไม่ได้ รีโปรแกรมก็แล้วกันที่เกียจรีคอมแล้วเหี้ยมันชอบเนี่ย โอเคผมคลิปนี้คงเป็นประมาณมีเท่านี้นะ ก็แบบผมจะพูดไปเลยนะ <laughs> พูดไปงั้นแหละนะ ก็ถือว่ามันใช้ได้อยู่นะมันก็ไม่ได้พัง เหี้ยอะไรมามากมายหรอก มันก็สามารถเล่นได้ตามปกติแหละดูหนังฟังเพลงอะไรประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรมาก มีไลน์มาให้ด้วยโอเคนะก็จะมีประมาณนี้ก็ คลิปนี้จบก็เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะโอเคบ๊ายบาย see you again goodbye ครับผมโอเค
โอเคผมก็จะมาสรุปท้ายคลิปกันละกันนะ คอมเครื่องนี้ที่จริงแล้วไม่ใช่ HP ตัวนี้นะจอ ที่จริงจะเป็นของผมได้นะ บางคนก็จะเป็นรุ่นนะว่ามันน่าจะจอคะรุ่นนะ โอเคผม ทีแรกก็จะเป็น Acer 19 นิ้วนะ19 นิ้วW อ่ะ W อ่ะ19 W อะไรประมาณก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร โอเคนะ ส่วนที่แย่ที่สุดก็คือ ไอตัว SSD ครับตัวเนี้ยเห็นไหม นั่นแหละ คือมันมีปัญหา คือเปิดมาปุ๊บมันจะจอดำนะครับผม ผมก็ที่จริงผมก็ไปถามคนอื่นแล้วว่าเอ้ยทำไมเป็นแบบนี้วะ เขาก็บอกว่า เอาไปลง Windows ครับนะ เอาไปลง Windows แล้วกูทำยังไง พอไปลงมาปุ๊บกลับมา ก็ใช้ได้ตามปกติ ก็ใช้ได้พอปิดปุ๊บปิดเครื่องปุ๊บไปหา อะไรเล่นสักพักหนึ่งกลับเข้ามา มาเปิด จอดำอีกแล้วครับคือแบบ งงมากเฮ้ยมันเป็นเพราะอะไรวะ คือแบบรอพรุ่งนี้นะรอพรุ่งนี้ปุ๊บ พอพรุ่งนี้ยกไปปุ๊บ ก็ให้ ช่างตรวจนะตรวจสอบ พอเปิดปุ๊บเอ้าเหี้ยไม่เห็นจอดำเลย มันก็แบบเอ๊ะเป็นเพราะจอหรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่รู้นะ พอผมแบบ กลับมาบ้านใช้ได้ พอปิดเครื่องเปิดใหม่ อ้าวจอดำอีกแล้ว ก็เลยต้องเอาจอที่มันแตกอะจอ Acer อันนี้ก็ต้องกลับไปดูคลิปก่อนนะก็คือแบบคลิปแต่งห้องแหละก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คอมเมนต์หรือว่าใต้คลิปก็แล้วกันนะใต้ลิงก์คลิปชั่นลิงก์คลิปชั่นอะไรสักอย่างนะ ก็ นั่นแหละ ก็ ผมก็เลยเอาจอ Acer มา แล้วก็มาปิดสลับแล้วก็ถอด สาย SD แล้วก็เข้าถอดสาย SATA จาก SD แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่น่าจะไม่งงกันหรอก ผมก็เสียบปุ๊บไปเรื่อยๆโอ้แบบยุ่งยากที่หายทำแต่ละเทื่อ <laughs> ลิ้นพันละก็เป็นคนอีสานไงก็ ไม่ได้ทำคลิปมานานมากครับผมแบบ คลิปน่าจะเพิ่งกลับมาทำเนี่ยแหละได้ประมาณ1เดือน2เดือนมั้งจำไม่ได้ ลิ้นก็จะพันแบบนี้แหละครับนะ โอเคครับผมนี่ก็จะเป็นมุมแปลกๆหน่อยก็แล้วกันนะ ก็ไม่เป็นไร จะมาสรุปสเปคนะสเปคก็จะเป็น i3 Gen 3 นะผมโอเคแล้วก็แรม4นะผมมีแผนว่าจะอัพแล้วก็ มีการ์ดจอ1จิกนะผมเป็น GT 220นะ ถ้าผมจำไม่ผิด <laughs> นะเป็น ค่ายเขียวครับผมโอเคนะ โอเคผมก็ จะไม่มีอะไรแล้ว ผมคิดว่าผมจะอัพที่แรกก็ว่าจะ ซื้อการ์ดจอ อะไรดีๆหน่อยก็จะเป็น GTX 1050 ไปดูราคาเฮีย อึ้งแดกเลยครับ 7,000 เฮียโอ้โห 3,000 นี่กูจะเหงื่อแตกละ ก็ ผมก็เลยแบบ นี่ก็ได้ปะ กลับไปดู 750 Ti นะแล้วก็ไปดูปุ๊บ โอ้โห 2-3,000 คิดดูเอา ไอ้เฮียมันแพงเกินบางที ก็ไม่เป็นไร ผมก็มีแผนว่าผมจะ เปลี่ยนเล็กๆน้อยก็คือ 1 อัพแรมครับผมจะ จากแรม4ผมจะเอา8มาใส่น่าจะได้อยู่แหละเอาแรม8มาใส่ปุ๊บ ก็แล้วก็เปลี่ยน SSD ก็จะเป็นประมาณน่าจะ 2,000 แหละ โอ้โห ไม่เจอคลิปหน้าผมรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ